โฟร์ มด Challenge นะคะ ติ่งกามิกาเซ่ของเราจะร้องได้กี่เพลงไปกัน เพลงนี้หลายคนไม่ค่อยรู้จักเอาดีๆ บอกกับฉันได้ไหม สิ่งที่ฉันไม่รู้ ของใครเป็นของใคร จะให้ห่วงก็ผิดคิดจะคืนแต่มันก็ค้างคา บอกกับฉันได้ไหมเธอที่ย้ำชัดๆเธอนั้นเป็นแฟนของใคร คงไม่นานนะ ถ้ามันจะแค่เสียใครสักคน เอาจริงเพลงเพราะนะ แต่ไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่เพลงเมื่อกี้ ไปกันต่อค่ะ เด็กมีปัญหาแฟนมีใจเลยเธอปล่อยไปกับพาพาพาจะไปรักใครใครก็เลยต้องหาหาหาคนมาคุมคุมใจเป็นเธอได้ไหมฉันมารักรักกันก็จะดี หายใจไม่ทัน เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่มี ไม่เหลือใคร มาเจ็บช้ำรับฟังใจคนที่บาดหัวใจ ที่เกินจะทนไหว ทำได้กันเหลือเกิน ชอบท่อนแรปมากเพลงเมื่อกี้ ถ้าคนน่ารักโทรมาก็รอนิดนึงถ้าคนน่ารักโทรมาช่วยรอแป๊บหนึ่งได้ยินแล้วรอหน่อยฉันก็ไม่ปล่อยให้เธอต้องคอยนาน ร้องยากนะ จับคีย์ยากมากสำหรับเสียงผู้ชายร้องเพลงผู้หญิงอะ ร้องไงนะ แข่งกับน้ำตาที่มันคอยเตรียมหล่นมาทุกที ได้แต่ฝืนยิ้มให้อย่างนี้ทั้งที่ใจ ยังรู้สึก ไม่ไหว อย่าให้น้ำตาจะมีใครมองว่าเรานั้นแพ้ ถึงแม้เขาจะทำให้เจ็บไม่เหลือใคร มาเลี้ยวแล อย่าให้แพ้กระจางน้ำตา หลงคีย์ไปหมดละ มันวนมาเพลงเดิมแล้วอะ หมดแล้วเหรอเนี่ย ที่จริงใครทิ้งใครก่อนช่วยกันเอาไปคิดที่แท้ใครเป็นคนผิดลองถามใจความจริงใครทิ้งใครก่อนใครกันที่ควรช้ำใจผิดมากไหมที่ไม่อยากเจ็บเพราะเธอเฮ้ยได้แทบทุกเพลงเลยว่ะคือใจมันหายละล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 ายไปกับเธอหากใจอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวเอาวันไหวใจมันเพลอละลายละลายละลายละลอยไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะตอนนี้ก็เริ่มละลายและหลงเสียงแล้วนะคะเอ้าเพลงเดิมหมดแล้วมั้งเนี่ยถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้วสักคนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้รักให้รอแล้วก็ทิ้งกันสั่งใจลืมเธอได้คงลืมไปแล้วไม่ต้องจำให้เสียน้ำตาทนเจ็บทุกวันทุกวันแค่เพราะฉันมีเก่งอย่างเธอ ร้องไปแล้วเหมือนอยากอยากเห็นอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมอยู่นะจะมาปะอันนี้เดี๋ยวขอตัดต่อนะมันเพลงซ้ำอะเฮ้ยฟิลเตอร์ไม่เลิกอ้าได้สักทีอย่าต้องให้จีนเกรงใจแฟนตรงเนี้ยนิดหนึ่งไม่ได้หึงแต่จะพูดไม่คิดมีสิทธิ์เปลี่ยน status อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีงั้นดีเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาจะดีจะเต็มเต็มให้สักทีประเดี๋ยวเป็นคนโสดไม่รู้ตัวไม่เห็น Love Villa จะได้ลอง Love Villa มีนะเราไปด้วยกันไม่ได้หรือเธอไม่อยากให้ไป ไม่ต้องสร้างประเด็นหาลูกเล่นอะไรแค่เธอหมดใจก็พูดมาเราไปด้วยกัน ไม่ได้หรือทั้งหมดนี้คือวิธีที่ใช้พูดบอกลาลองค้นใจเธอดูแล้วจะทายรู้คนไหนกัน ที่เปลี่ยนไป ไม่มีใครเปลี่ยนไปหรอกเนาะเนี่ยเสียงอะเริ่มเปลี่ยนละ <laughs> อยากลอง Love Villa เห็น Love Villa อยู่ Love Villa มาไหม Love Villa มาไหม Love Villa จะมาไหม ฟิลเตอร์ไม่เลิศนะ วนเพลงซ้ำมาสิบรอบแล้วอะ อย่าเอาแต่มองอย่าเอาแต่มองก็ใจน่ะเป็นของเธอจะจ้องไม่จ้องจะจ้องไม่จ้องก็เป็นของเธออันนะเพียงแค่จะมาขอประตูก็เปิดประตูหรือเปิด ห้องนี้ห้องนั้นห้องไหนห้องไหนยังไงก็เป็นของเธอแต่มีเงื่อนไขแต่มีเงื่อนไขห้ามมากับใครเลยนะเธอมาแค่กุญแจเอาเองแล้วกัน แล้วฉันจะรักเธอ น่าจะหมดแล้วจริงๆอ่ะพอละ